สาม วิธีโปรโมทธุรกิจของคุณโดยไม่ต้องยิง ad นะครับสำหรับใครที่อยากจะพาธุรกิจของคุณเนี่ยเข้าสู่ Metaverse นะครับแล้วเราจะมีช่องทางยังไงได้บ้างในการที่จะโปรโมทธุรกิจของเรา ในการที่จะโปรโมทสินค้าของเรานะครับอ่ะมาดูช่องทางแรกก่อนเลยนะครับ วิธีการที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะทำการซื้อที่ดินอ่าซื้อที่ดินใน Metaverse นะครับซื้อที่ดินเนี่ยมันจะเป็นการโปรโมทธุรกิจได้ยังไงอ่ะเรามาดูกันนะครับคือใน Metaverse บางตัวนะครับที่เป็น Virtual Business ที่เป็น Map ที่เป็นแผนที่เนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้เราทำการซื้อที่ดินได้ คือเป็นเขาเรียกว่าจับจองพื้นที่เหล่านั้นนะนะครับแล้วเราซื้อที่ดินมาทำไมล่ะเราซื้อที่ดินมาเพื่อจะทำการแปะป้ายแบนเนอร์ของเรา แปะป้ายแบนเนอร์โฆษณา แปะป้ายโลโก้ แปะป้ายสินค้า หรือว่าจะเขียนข้อความอะไรต่างๆ ก็ได้แล้วแต่ คืออารมณ์เหมือนกับบิลบอร์ดอ่ะเหมือนป้ายบิลบอร์ดที่เวลาเราขับรถผ่านบนถนนใช่ไหมเราเห็นป้ายโฆษณาอันใหญ่ๆเลยนั่นแหละครับการซื้อที่ดิน การมีที่ดินแล้วเราก็สามารถที่จะเอาป้ายแบนเนอร์เนี่ยไปติดไปแปะบนที่ดินของเราได้นะครับอารมณ์เหมือนป้ายบิลบอร์ดอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของอ่า Metaverse Thailand นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น Metaverse ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยจะมีคนเอามาเอาป้ายแบนเนอร์เนี่ยมาแปะต่างๆนะครับป้ายแบนเนอร์อ่าทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่เนี่ยจะมาแปะบนแผนที่ของตัวเองเนี่ยนะครับเป็นการโฆษณาเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือการซื้อพื้นที่สื่อนั่นเองนะครับคือเวลาที่เราเป็นเจ้าของที่ดินใน Metaverse แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอารูปมาใส่บนที่ดินของเราได้นะครับมันคือการซื้อพื้นที่สื่อนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นการโปรโมทให้ user ใน Metaverse เนี่ยได้รู้จักแบรนด์ของเรา ได้รู้จักสินค้าเราได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรา ได้รู้จักบริการของเรานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเอารูปอะไรมาใส่ที่มันจะสื่อถึงสินค้าเรานะครับอันนี้คือคือวิธีแรกในการที่จะโปรโมทสินค้าอ่าโปรโมทธุรกิจของเรานะครับโดยการแปะป้ายแบนเนอร์นั่นเองนะครับคือแทนที่เราจะไปยิง ad นะแน่นอนการยิง ad ก็ต้องอใช้เงินในการยิงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเราซื้อที่ดินมาแล้วเราก็การซื้อที่ดินมันก็คือการเสียเงินเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วป้ายแบนเนอร์มันก็จะสามารถแปะได้ตลอดไปนะครับแต่ว่าการยิง ad เนี่ยมันต้องเสียเรื่อยๆถูกไหมมันต้องเสียเป็นรายวันถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่อยากยิง ad เราก็มาทำการโปรโมทนะครับใน Metaverse แบบนี้ได้นะครับด้วยการซื้อที่ดินแล้วก็แปะป้ายแบนเนอร์ซะอ่ะคราวนี้วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองก็คือการสร้างหน้าร้านสร้าง shop นะบน Metaverse อ่าสร้างผมเรียกว่าสร้าง ทรี ดี Shop แล้วกันเนาะสร้าง ทรี ดี Shop นะเป็น shop เป็นออฟฟิศเสมือนเป็นหน้าร้านเสมือนเป็นโชว์รูมเสมือนเป็นแกลเลอรี่เสมือนนะครับซึ่งเอาไว้โชว์สินค้าของเราบน Metaverse นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปหา Metaverse ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างสร้าง ทรี ดี Shop ได้ง่ายนะ Metaverse ตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับแล้วก็มันใช้ง่ายก็คือตัว Spatial ตัวนี้นะครับอ่านี่คือ Metaverse ตัวหนึ่งนะครับที่จะมีเขาเรียกว่าให้มี template ให้เราออกแบบห้องของตัวเองได้เลย ให้ออกแบบโชว์รูมของตัวเองได้เลยนะครับแล้วเราก็แค่เอาสินค้าเรามาใส่นะครับอย่างในตัวนี้ Metaverse ตัวนี้ก็จะเป็น โชว์รูมแฟชั่นนะครับโชว์ลายต่างๆ โชว์เขาเรียกว่าแฟชั่นต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เอาสินค้าเรามาโชว์ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะจัดแต่ละมุมเนี่ยให้เป็นอะไรให้อ่าอย่างเช่นมุมตรงนี้อาจจะเป็นโชว์วิธีการผลิตอ่าวิธีการตัดเย็บนะครับอีกมุมนึงก็เป็นโชว์วิธีการปักนะครับการปักการอ่าเขาเรียกอะไรการออกแบบลายอะไรต่างๆนะครับมีวิดีโอเรื่องเล่าเล่า story อะไรต่างๆ แต่ละมุมเนี่ยก็จัดได้ เพราะมันคือหน้าร้านของเรานะครับเราจะทำอะไรกับมันก็ได้นะครับนี่ก็คือการสร้างหน้าร้าน ทรี ดี แล้วก็พอเราสร้างหน้าร้านแบบนี้แล้วเนี่ยทำไงต่อล่ะนะครับสำหรับตัว Spatial เนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์อยู่นะขวาบนเราเนี่ยก็สามารถที่จะ Copy link ตรงเนี้ยนะครับแล้วเอาไปปล่อยให้เอ่อเอาไปปล่อยในกลุ่มก็ได้ เชิญเพื่อนก็ได้ เชิญลูกค้าก็ได้ ให้เข้ามาเยี่ยมชมหน้าร้านของเราบนโลกออนไลน์บนโลกของ Metaverse นะครับคือเราจะโปรโมทได้ สอง ช่องทางนะครับคือโปรโมทจากเอ่อโปรโมทในช่องทางของออฟไลน์ คือใครที่มีเปิดธุรกิจหน้าร้านอยู่แล้ว แล้วก็เพียงแต่ปริ้นตัว คิว อาร์ code เนี่ยไปแปะไปแปะหน้าร้านแล้วก็เชิญชวนลูกค้าจากหน้าร้านว่าโอเค ถ้ามีดีไซน์ใหม่ ถ้ามีสินค้าใหม่อะไรเงี้ยก็เข้ามาเยี่ยมชมแกลเลอรี่ของเราใน Metaverse ได้นะครับคนที่อยู่หน้าร้านเขาก็จะสแกนผ่าน คิว อาร์ code แล้วเข้ามาใน Metaverse นี้ได้ นี่คือช่องทางแรกนะครับอ่ะช่องทางที่ สอง ก็คือแล้วก็โปรโมททางออนไลน์นะครับไปโปรโมทในกลุ่มต่างๆนะครับใน community ต่างๆว่า community ที่เราที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราอะนะครับแล้วก็ไปโปรโมทตรงนั้นได้ เชิญชวนนะครับส่งลิงก์ให้เพื่อน ส่งลิงก์ให้ลูกค้าเก่านะครับก็สามารถทำได้ เขาก็จะรู้จักเราจากลิงก์นั้นนะครับเข้าสู่ Metaverse ของเราเข้ามาเยี่ยมชมออฟฟิศของเราได้เหมือนกันอ่านะครับนี่ก็คือเป็นการโปรโมทธุรกิจในวิธีที่สองนะครับก็คือสร้างเป็นหน้าร้าน ทรี ดี นะครับอ่ะอันที่สามนะครับก็คือใน Marketplace นะผมเรียกว่า เอ็น เอฟ ที แล้วกัน เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับตัวนี้คือสมมติว่าสินค้าของเราเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ ถ้ามันถ้าเราสามารถทำให้เป็น เอ็น เอฟ ที ได้ เราก็จะได้ฐานคนที่ฐานลูกค้าที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะเปิดใจเกี่ยวกับ Metaverse อยู่แล้วนะครับวิธีการนะครับเราก็จะไปดูตรง Marketplace นะครับอย่างในตัวอย่างนี้จะเป็น OpenSea นะครับอ่ะดูว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างนะครับในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นพวกเรามาดูที่ Explore นะครับจะมีหลายหมวดหมู่มากเลย เป็นทั้งงานอาร์ตเป็นทั้งงานสะสม Domain Name Music นะครับรูปถ่าย Photography นะรูปอ่าสปอตต่างๆ เยอะแยะมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำสินค้าของเราเนี่ยให้เป็น เอ็น เอฟ ที ได้ยังไง เป็นไฟล์ เป็นไฟล์รูปภาพ เป็นไฟล์วิดีโอ หรือว่าเป็นอของสะสมอะไรบางอย่างที่เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วเราก็เอามาลงขายในตัว OpenSea เอามาลงใน Marketplace ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่ง สมมติเป็นงานอาร์ตเนี่ย เราก็จะเห็นนะคนมาลงขายแบบเนี้ย ก็จะเป็นงานงานดิจิตอลต่างๆ งานโมเดลสามมิติต่างๆนะครับ อ่า ก็จะเป็นพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าในโลกแห่งความเป็นจริงอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการแปลงให้มันเป็นไฟล์โมเดลสามมิตินะครับ แบบนี้แหละ เพื่อเอามาใช้ใน Metaverse นะครับ อ่า เวลาคนที่จะซื้อขายซื้อขายสินค้าเราเนี่ย เขาก็ซื้อขายผ่านตลาด OpenSea นะครับ ด้วยเงินคริปโตของเขา แล้วใน Metaverse Spatial เนี่ยนะครับสามารถที่จะ insert insert เอ็น เอฟ ที เข้ามาใช้ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อรูปนี้มานะครับ สมมติว่านี่คือสินค้าของเรา แล้วก็มีคนซื้อรูปนี้ไปนะครับ คนที่ซื้อไปเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ใน Metaverse ของเขาได้นะครับ อย่างตัว Metaverse Spatial เนี่ยก็รองรับการรองรับการ insert เอ็น เอฟ ที นะครับ insert เกี่ยวกับไฟล์สามมิติ Object สามมิติต่างๆ ไฟล์วิดีโอต่างๆ ก็สามารถเอามาใช้ได้ ก็สามารถเอามาจัดแสดงใน Metaverse ของเราได้ ก็สามารถเอามาจัดแสดงในหน้าร้านของเราได้นะครับ และแน่นอนว่าคอนเซปต์ของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่มีชิ้นเดียวถูกไหมฮะ ชิ้นเดียวในโลก คือไม่สามารถที่จะเอาชิ้นอื่นมาทดแทนกันได้ นั่นก็แปลว่าสมมุติว่ารูปเนี้ยเป็นของสะสมเป็นของหายากนะครับ อ่ะ การที่เราเอามา การที่เราเป็นเป็นเจ้าของมัน เป็นคนครอบครอง เป็นคนถือถือครองทรัพย์สินตัวนี้อยู่เนี่ย แล้วเอามาจัดแสดงในหน้าร้านของเราเนี่ย อ่า มันก็จะเป็นไงครับ ช่วยเพิ่ม ช่วยเพิ่มสีสัน ช่วยเพิ่ม อ่า เป็นการดึงดูดนะ ช่วยเพิ่มความสนใจให้คนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมหน้าร้านของเรามากขึ้น ก็คือมันก็จะลิงก์กับการโปรโมทธุรกิจของเราอยู่ดีแล้วแหละนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็คือว่านี่คือการเริ่มต้นจาก Marketplace แล้วก็เอามาลิงก์ใน Metaverse นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สาม วิธีนะครับที่ทุกท่านเนี่ยลองสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ดูว่าสินค้าของเราเนี่ยมันทำเป็น เอ็น เอฟ ที ได้หรือเปล่านะครับ อ่าทำเป็น เอ็น เอฟ ที ได้หรือเปล่า สร้างร้านเนี่ยสร้างได้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบมันยังไงนะครับ คือถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยนับหน้าร้านของเราอาจจะเป็นเว็บไซต์ถูกไหมอาจจะเป็นเว็บไซต์ อาจจะเป็นเอ่อ Shopee Lazada อะไรว่าไป แต่ว่าในยุคอนาคตนะครับ จริงๆก็คือเริ่มต้นจากจากตอนนี้แล้วแหละนะครับ เป็นยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์มันจะไม่ใช่แค่เว็บไซต์ธรรมดา ไม่ใช่แค่เว็บไซต์แบนๆสองมิตินะครับ แต่จะเป็นเว็บไซต์สามมิติแหละนะ เว็บไซต์สามมิติก็คือหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เนี่ยนี่คือเว็บไซต์สามมิติ เว็บไซต์ที่เราสามารถที่จะ interactive เป็นห้อง เป็น shop เป็นโชว์รูมต่างๆได้เลย แล้วก็ลิงก์กับลิงก์กับการนำ เอ็น เอฟ ที เข้ามาใช้ได้ด้วยนะเพราะใครที่เป็นเจ้าของ เอ็น เอฟ ที อยู่ใครที่มีกระเป๋า wallet นะครับ กระเป๋าคริปโตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือครอง เอ็น เอฟ ที ตัวไหนอยู่ ก็สามารถโหลดเข้ามาใช้ใน Metaverse Spatial ได้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ ทุกท่านก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ